เมื่อจบทั่วทุกรัฐแล้วก็จะเปิด Retreat Meditation Development เปิดคอร์สอบรมสมาธิภาวนา เอาฝรั่งมาบวชซี่ผ้ามันขาวอักหลากเต็มวัดเต็มว่าผ้ากันมาจากทิศต่างๆให้เอาเพื่อคักเบิ่งกันนะว่า ทีนี้ เมื่อมาถึงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าคนรุ่นใหม่เขากลับมาพอใจศาสนาพุทธ เป็นเหตุให้พ่อแม่นี่หนักใจเข้าไปอีก หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวตัวใหญ่ๆว่า Young American Turn Eastward หนุ่มสาวอเมริกันหันมาทางตะวันออกคือสนใจเรื่องศาสนาพุทธ สนใจจะไปฝึกสมาธิโรงเรียนปิดนี่ไม่กลับบ้าน โมเมนต์จะไปฝึกสมาธิได้ซื่อๆได้หันจ้างนะมีนักบวชที่มาบวชอยู่ประเทศไทยใน 3-4 คนกลับไปศึก จำได้ที่เมืองรู้สึกจะเป็นเมืองเดนเวอร์ เนี่ยเขาไปตั้งวัด ไม่ใช่วัดหรอกไปซื้อป่าได้ 300-400 ไร่ แล้วก็เปิดคอร์สอบรมสมาธิรับได้คอร์สละ300 คน คนละ 70,000 บาทค่าจ้างเขาไปฝึกเรื่องอยู่เรื่องกินต่างหาก เดือนหนึ่งกี่ล้านเอาไปเอามาสมาธิของพุทธศาสนาจะกลายเป็นเรื่องการค้าตรงนี้น่ากลัวมาก มันจะเกิดเขาบอกว่ามันถึงยุคที่ต้อง transference cultural วัฒนธรรมจะต้องแปรรูปมีการผสม ทีนี้ เมื่อมาพูดถึงตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า พุทธศาสนา นั้นทำไมจึงต้องเริ่มฉายแสง ในขณะที่วิทยาศาสตร์เจริญอย่างยิ่งวิทยาศาสตร์นี่วัตถุนี่เจริญเจริญไปมันถึงทางตัน มันตันเป็น มีเงินท่วมธนาคารมีอะไรทุกอย่างก็ไม่สามารถหาที่ให้ใจลง ไม่มีที่ลงให้แก่จิต พระเยซูก็เคยพูด Even mountain become gold it is not enough for human mind reaching ต่อให้ภูเขากลายเป็นทองคำทั้งลูก ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของคน แสดงว่าพระเยซูสอนสัจธรรมแต่ฝรั่งมันโง่เข้าไม่ถึง มหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าณกหาปนวัตเสนะกิติกาเมสุวิชติให้ฝนนี่ตกลงมาเป็นเงิน ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนโลก ความเจริญทางวัตถุทางวิทยาศาสตร์ก็ไปถึงทางตัน ปัญหาฝรั่งผูกคอตายกินยาตายฆ่าตัวตายมากกว่าฆ่ากันตาย เป็นโรคเหงา loneliness อ้างว้างท่ามกลางหมู่นั่งน้ำกันนี่บ่ฮักบ่แพงกันยังเหงาอยู่ อ้างว้างกลางหมู่ความเครียดมากขึ้นเป็นโรคประสาทมากขึ้นยาเสพติดพวกแคร็กพวกโคเคนพวกผงขาวเดี๋ยวนี้ในสำนักงานระดับผู้จัดการใหญ่ๆติดแคร็กติดโคเคน เดี๋ยวนี้ในสำนักงานใหญ่ๆบริษัทใหญ่ประกาศรับ เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาทางจริยธรรม ว่าง่ายๆว่าคันเป็นประเทศไทยผู้ใดจบนะคำตีโทเอกบ่อึดงานทำผู้ใดจบมหา แต่เฮาได้เปิดหนังสือพิมพ์100 ฉบับก็ไม่มีว่ารับประกาศ รับสมัครผู้จบประโยค8เข้ามาทำงานเงินเดือนเท่านั้นบ่มีเลยบ่เหตุในผู้อยากบวชแต่เมืองนู้นประกาศรับที่ปรึกษา consultant ที่ปรึกษาทางจริยธรรมอีกด้วยนะ ว่าทำอย่างไรจะให้คนงานที่อยู่ด้วยกันมีจริยธรรมอย่างไรอย่างไรอย่างไร บางทีบริษัทหนึ่งหนึ่งเนี่ยต้องลงทุนไปเช่า ไปจ้างคอร์ส meditation ให้คนงานเข้าไปฝึกเพื่อพัฒนาจิตและจะได้ปกครองกันง่ายจะได้พัฒนาดีขึ้น นี่มันถึงขั้นนี้ พวกฝรั่งก็เห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยวิเศษเพราะมันทนต่อการพิสูจน์ของวิทยาศาสตร์และเป็นศาสนาที่บังคับ คนอื่นไม่ได้ไม่บังคับใครไม่เหมือนศาสนาเขา โดยเฉพาะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ต้นตำรับนักวิทยาศาสตร์ผู้โด่งดัง เจ้าของทฤษฎีสัมพัทธภาพ คล้ายๆกับจะบอกเป็นในๆไว้ว่าในอนาคตนะ จะต้องเป็นศาสนานี้ แกบอกว่า The religions of the future will be a cosmic religion and it should transcend a personal God and avoid dogma theology ศาสนาในอนาคต จะต้องเป็นศาสนาสากลศาสนาเดียวเป็น cosmic religion และศาสนานั้นจะต้องก้าวล่วงคำสั่งสอนแบบสำเร็จรูป ให้เชื่อเลย คือด็อกมา และศาสนานั้นจะต้องปราศจากคำสอนชนิดที่มีพระเจ้าที่มีตัวตน เขาบอกว่า transcends a personal God ก้าวล่วง พระเจ้าที่มีตัวตน ศาสนานั้นจะต้องทนรับมือต่อความต้องการทางวิทยาศาสตร์ถ้าหวังจะพิสูจน์ได้ และถ้าจะมีศาสนาใด ที่จะสามารถทนรับมือต่อความต้องการเพื่อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ ศาสนานั้น ควรจะเป็นพุทธศาสนา There is any religion that could cope with modern scientific need, it would be Buddhism. It would be Buddhism ควรจะเป็นพุทธศาสนา เขาอันนั้น มาถึงปัจจุบันนี้เจอจ้าขึ้นมาเป็นความจริง เดี๋ยวนี้สำนักงานหรือวัดหรือที่ประกอบพิธีกรรมประกอบการเผยแพร่ทางพุทธศาสนาเนี่ย400 กว่าแห่ง เมื่อฝรั่งเขาจนปัญญาเข้าเนี่ย เขาพัฒนาประเทศชาติเขาไปถึงทางตันเนี่ย เขาจะต้องย้อนคืนมาสู่แนวคิดทิศทางของเขา สำคัญมากเรื่องแนวคิดทิศทางเนี่ย เขาจะต้องคิด เอ๊ไปจังไดหนอ เมื่อเขาคิดไปไม่ไหวเนี่ยเขาจะมองมาหาเรา อย่างนายอาเธอร์เกสเซอร์ เป็นนักสังคมวิทยานักการศึกษาเขียนหนังสือเล่มใหญ่ๆเบ้อเลยคล้ายๆกับจะ ดูถูกเราด้วยแต่ในความดูถูกนี้คล้ายๆกับจะเชิดชู เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งว่า The Lotus and the Robot หนังสือที่ว่าด้วยหุ่นยนต์และดอกบัว ไอ้ดอกบัวนี่หมายถึงพุทธศาสนา หมายถึงคนเอเชีย หุ่นยนต์คือวิทยาศาสตร์ของเขา เขาบอกว่าเมื่อวิทยาศาสตร์เมื่อความเจริญทางวัตถุถึงทางตัน Sustainable Development การพัฒนามาถึงทางตันปั๊บ เขาไม่มีทางไปเนี่ยเขาจะมองมา ทางเอเชีย แล้วจะเห็นของดีๆที่นี่ ของดีๆคือแนวคิดทิศทางสติปัญญาโดยเฉพาะทางพุทธศาสนาเขาจะเอาไปใช้แก้ปัญหาได้ แต่ของเขาดีๆนั้น คนทางบ้านเราทางเอเชียโดยเฉพาะคนไทยไม่สามารถเอาสิ่งที่ดีของเขามาได้ ได้แต่ลอกเลียนและก็ตามหลังเขาเท่านั้น เขาก็เลยให้บทสรุปว่า As pupil we were not bad but hopeless as teacher เมื่อฉันเป็นศิษย์ ฉันไม่เลว พูดง่ายว่าอันเจ้าดีๆแนวใดเนี่ยข่อยเป็นลูกน้องลูกศิษย์เจ้าเนี่ยข่อยบ่เลวข่อยจะเฮ็ดได้คือเจ้า But hopeless as teacher แต่ผิดหวัง hopeless แปลว่าผิดหวัง เมื่อจะเป็นครู ไอ้ของดีของเขานั่นเขาบอกว่าเขาผิดหวังสอนในเฮาดีคือเขาบ่ได้ เหมือนกับตบบ้องหูเราให้ตื่น สุดท้ายเขาก็พูดอย่างเยาะเย้ยว่า modernization without development เพียงแต่ทันสมัยแต่ไร้การพัฒนา เสื้อผ้าอาภรณ์รถรามาช้างบ้านเรือนชานบ้านช่องไปเอาแบบฝรั่งมาเฮ็ดคือเขาว่า ทันสมัยนี่ท่วมหัว แต่เฮ็ดเอาเองบ่ได้แบบของเจ้าของ แต่ก่อนถามกันว่าซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ต้องถามใหม่ว่าดาวหลายปันไดเหรอ <laughs> ดาวหลายปันไดไปสัตว์ ไม่แต่แนวสีดาวเอาไปเอามาแนวท่าปากท่าคิ้วท่านี่ก็ดาวเนี่ยจ่ายเป็นเดือนที่หายไปบอดพอจอ คือมาพี่ระบาดเนี่ย เอาละย้อนขึ้นกันมาใหม่ว่า เดี๋ยวนี้ พอเรากำลังจะพูดถึงแนวคิดและทิศทาง เดี๋ยวนี้ปัญหาใหญ่ที่สุด คือปัญหาสิ่งแวดล้อม ไอ้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่เป็นปัญหาที่ จะทำลายทั้งโลก ฝรั่งเขาถือว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่ง เมียไม่ดีหนีจากเมียเขาบอก ลูกไม่ดี หนีจากลูก ผัวไม่ดีหนีจากผัว แต่โลกไม่ดีหนีไปไหน สิ่งแวดล้อมไม่ดีหนีไปไหนตายด้วยกัน จำเป็นจะต้องกลับมาเป็น เทศบาลโลก เดี๋ยวนี้ปัญหาใหญ่โลกหัว ฟ้ารั่วโอโซนโฮล คือเราส่งสารพิษขึ้นไปพวกควันท่อไอเสียอะไรต่ออะไรพวกสารพลูโตเนียมที่เอามาสกัดเป็น นิวเคลียร์ สิ่งเหล่านี้ มันจะละลายขึ้นไปเป็นควันขึ้นไปไปจับเข้ากับเมฆเป็นกรดไนตริกเป็นกรดกำมะถันตกลงมา ส่วนที่ตกลงมานี่ทำให้ทะเลสาบตาย ในอเมริกาในแคนาดานี่หนองใหญ่ๆอย่างหนองหานกุมภาวาอย่างหนองหานเมืองสกลนี่เขาเรียกว่า เลคที่เขาเรียกว่าทะเลสาบเนี่ยตาย ไปมากกว่า400แห่ง ไอ้ที่มันตายนี่คือบ่มีปลาอยู่ใดบ่มีกุ้งบ่มีหอยบ่มีซิ่วอยู่ใดมีแต่น้ำซื่อๆเพราะฝนที่ตกลงมาเป็นน้ำกลายเป็น acid rain ฝนพิษ เกิดจากพิษที่เราส่งขึ้นไป ต้นไม้ตายเป็นแถบไม่ได้ถางถูกฝนอันนั้นรากเน่าผุตายไปเลย เขากลัวมากเขาบอกว่าทะเลสาบ ตายทะเลทรายขยายเพิ่มทะเลสาบหดเข้าทะเลทรายขยายออก ปัญหาอันนี้รุนแรงมากความร้อนของโลกแรงมากเพราะ พวกแสงอุลตราไวโอเลตที่มาจากโอโซนรั่วฟ้ารั่วที่มันกั้นกันระหว่างออกซิเจน กับ ที่มันไม่มีออกซิเจนมันก็จะจับกันหนาแน่นที่เขาเรียกว่าสุญญากาศหรือว่า vacuum ไปนะ ทีนี้ไอ้ควันนี้ขึ้นไปมันก็จะไปกัดบางๆเข้าก็เป็นรูรูแล้วแสงนี่ก็เข้ามาคนจะเป็นโรคมากขึ้นโรคมะเร็ง เขาบอกว่าอันนี้เป็นปัญหามากการพัฒนามาถึงทางตัน เขาก็เรียกร้องการพัฒนาใหม่ถ้าใครไม่พูดคำนี้ เขาบอกว่า unsustainable development การพัฒนาที่ไปแล้วมันอุดมันตันมันไปไม่รอดมันต้องพูดกันใหม่ว่า sustainable development คือพัฒนาที่ไปรอดที่ไม่ติดตัน ทีนี้พัฒนาอย่างไรอย่างไรเนี่ยมันตันพัฒนาวัตถุเขาก็หันมา มันต้องพัฒนาจิต พัฒนาธรรมะ ธรรมะนี่ยิ่งเจริญยิ่งไม่ตันยิ่งพาทางตัน เคยได้ยินไหมพระคุณเจ้าภาษาบาลีคำหนึ่ง ถ้าไม่ได้ยินก็เริ่มได้ยินเสีย พระพุทธเจ้าพูดคำหนึ่งว่า วุฒิปริหาริงวีตวัตโต คหนะมุญจนังสมติกันโต ก้าวล่วงทั้งความเจริญและความเสื่อมพาทางตันหลุดออกไปเลย นั่นคือการพัฒนาจิตจนหลุดพ้นคหนะมุญจนังสมติกันโต ก้าวล่วงทั้งความยึดถือและการปล่อยวาง ถ้าเรายังปล่อยวางอยู่นั้นเราหัดปล่อยวางอยู่นั้นเพราะว่าเรายังยึดถือ เพราะเรายึดถือเราจึงต้องหัดปล่อยวาง แต่เมื่อปล่อยวาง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 จนไม่ต้องปล่อยวางเพราะหมดสิ่งที่ยึดถือเอาไว้ เรียกว่าล่วงเลยผ่าทางตันออกไปคหนะมุญจนังสมิติกันโต ล่วงเลยความยึดถือและปล่อยวางเสียแล้ว วุฒิปริหาลิงวีตวัตโต ก็ก้าวล่วงความเจริญและความเสื่อมพาทางตันออกไปแล้วโบเอเกเราออกไปแล้ว ทางพุทธศาสนานี่สอนละเอียดมากทีนี้พวกฝรั่งเขาจะแก้ปัญหานี่เขาแก้อย่างไร เขาบอกว่าต้องปฏิวัติ ต้องปฏิวัติ ปฏิวัติแนวความคิด ความคิดเนี่ยมันคิดมาผิด เริ่มเขาก็ศึกษามาตั้งแต่สังคมเกษตรกรรมมาถึงสังคมอุตสาหกรรมมาถึงสังคม Post Industry ก้าวล่วงอุตสาหกรรมมาถึงยุคข่าวสารข้อมูล Information Age มันถึงข่าวทางตันแล้ว ทีนี้ทำยังไง เขาบอกว่าแนวคิดของฝรั่งนี่ผิดมาเป็นพันปี เพราะแนวคิดนั้นมันไม่มีพื้นฐานให้จิตมารับผิดชอบต่อธรรมชาติสภาพแวดล้อม เดี๋ยวนี้นายคริส พอนติง นักอนุรักษ์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเขียนหนังสือเรื่อง The Green History of the World แล้วก็นี่คนรองประธานาธิบดีคลินตันเนี่ยชื่ออันกอร์นี่อีกคนหนึ่งตัวยงเลยนักอนุรักษ์นิยมคนนี้เขียนหนังสือเรื่อง The Balance of Earth เขาบอกว่าบัดนี้มันถึงคราวที่เราจะต้อง revolution คือปฏิวัติแนวความคิด ปฏิวัติเพื่อสิ่งแวดล้อมมิฉะนั้นโลกนี้จะไปไม่รอด แนวความคิดจะปฏิวัติอย่างไรเขาก็ศึกษา เขาบอกว่าความคิดของฝรั่งผิดมาเป็นพันๆปี ไม่ว่าจะเป็นเดคาร์ต รัสเซลเฮเกลฮอบอริสโตเติลอนักรักโครัสเพลโต ลึกลงไปผิดแม้กระทั่งคัมภีร์ไบเบิล เขากล้าเลย นายพอนติงนายคริสพอนติงนี่แกบอกว่าคัมภีร์ไบเบิลหมวดเจเนซิส หมวดสร้างโลกในเขียนมาก็บอกให้เราทำลายโลกแล้ว เขียนมาบอกว่า สัตว์ก็ดีต้นไม้ก็ดีสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกในแหล่งหล้า พระเจ้าสร้างมาให้มนุษย์เป็นเจ้านายของมัน มนุษย์ไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยจริยธรรมใดๆ คำสั่งสอนที่เป็นพื้นฐานให้เกิดแนวความคิดของเขาเนี่ยสอนให้พวกฝรั่งแยกตนเองจากธรรมชาติ นี้แสดงว่าผิดเขาบอกเสร็จแล้วเขาว่าไงรู้ไหม มีศาสนาเดียว ที่สอนให้เรารู้ว่าเราคือธรรมชาติ แยกตัวจากธรรมชาติไปไม่ได้เราเองนี่แหละคือตัวธรรมชาติ นั้นคือพุทธศาสนายะถาปัจจยังปาวัตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่นิด เฮาสวด สิ่งที่บริโภคและถูกบริโภคผู้บริโภคสิ่งที่นุ่งห่มและผู้ที่นุ่งห่มมันนิสโตไม่ใช่สัตวะอันยั่งยืนนิชีโวไม่ใช่ชีวิตชีวันแท้จริงสุญโยว่างเปล่าจากความหมายแห่งความมีตัวตน ธาตุมัตตโกเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นเพราะเหตุนั้นเดี๋ยวนี้เขาปฏิวัติแนวความคิดว่า ต้องไปเอาแนวความคิดที่ชัดเจนที่จะต้องอยู่ด้วยกันระหว่าง สังคม ชีวิตธรรมชาติเกื้อกูลกันถ้าธรรมชาติชีวิตสังคมสมดุลกันเป็น balance of earth เมื่อนั้นพุทธธรรมสังฆะพุทธะนั้นคือการประจักษ์แจ้ง สติปัญญามนุษย์ ที่มีศักยภาพสูงประจักษ์แจ้งสู่ตัวธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นคือธรรมะ เข้าถึงธรรมชาติ